เพราะผมเกิดมาผมไม่เรียนหนังสือ ผมเรียนหนังสือแค่ปสองนั่นเอง ไม่รู้จะทำอะไรกิน เสร็จแล้วผมเลยบอกว่า สอนให้ผมหน่อยได้ไหมขยายพันธุ์ไม้ เพราะผมทำอะไรไม่เป็นเลย เขาเลยสอนให้เขาบอกสอนสิบนาทีจะได้ทุกอย่างถ้าคนสนใจ เสร็จแล้ว เขาก็เลยสอน ตอนกิ่งทาบกิ่งต่อยอดต่อตา ภายในสิบนาทีเนี่ยผมไปเรียนผมไปเรียนแค่สิบนาที เสร็จแล้วผมนึกขึ้นได้โอ้ ไม่อดตายแล้ว กลับไปมาขยายเลยเพราะต้นไม้นี่พวกไอ้ พวกมะม่วงพันธุ์ดีพวกเอ่อมะขามหวานพวก ไอ้นี่นะมะพร้าวนี่นะชมรมหมอยาเขาแจกไงเป็นพระป่าพันไม้ไงเขาแจกให้มาปลูกทีแรก ผมนึกถึงเลยว่าโอ้มะขามหวานที่นั่นนะต้องกลับไปขยาย พอกลับมาผมเริ่มเลย ผมเริ่มเลยอ่ะผมเริ่มผมเริ่มผมเริ่มทาบกิ่ง ไปหาถอนกิ่งเอ่อไปหาถอนใน ต้นเล็กๆใต้ต้นมะขาม ถอนมาก็มามามาทาบกิ่ง ผมทาบดูร้อยกิ่งตัวเอาร้อยกิ่งดูก่อนมันจะเป็นยังไง เสร็จแล้วปรากฏว่าหนึ่งเดือนให้หลัง ร้อยกิ่งนี่เสียแค่สองกิ่งเท่านี้ ก็เลยโอ้โหดีใจใหญ่เลย เพราะเราไม่เคยเรียนหนังสือไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยนะ ก็ไปโตที่กรุงเทพไม่เคยไม่เคยรู้จักต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวเลยนะ ไม่เคยรู้จักเลยเสร็จแล้ว ก็ มาทำมาทำมะขามหวานได้เพราะสมัยก่อนมะขามหวานเนี่ย พันอ่ากิ่งพันมันนะกิ่งหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทนะอย่างต่ำก็ห้าสิบบาทอย่างพันที่ไม่เคยดีห้าสิบบาท ผมก็เลยมานั่งนึกโอ้มะขามหวานห้าต้นเนี่ย เราจะรอกินกินฝักมันคงคงคงยังไม่เข้าท่าหรอก ท่ากิ่งออกมาดีกว่าท่ากิ่งมาไว้ดีกว่าเผื่อมีคนสนใจ ผมก็เลยทาบกิ่งมะม่วงพันธุ์ดีทาบกิ่งมะขามหวาน ก็เลยเสร็จแล้วทาบกิ่งแล้วก็เอาใส่ก็ใส่ถุงดำถุงดำเอาไว้ พอคนมาเห็นนั่นน่ะ มาขอซื้อขอซื้อขอซื้อ เสร็จแล้วผมก็นึกว่าเออเราทาบกิ่งได้แล้วก็ปลูกตรงนี้เป็นไงตรงนี้มันสูงทำอะไรไม่ได้ก็เลยไปปลูกนี่ร้อยกว่าต้นร้อยเจ็ดสิบกว่าต้น ขยายพันธุ์แล้วก็ไปปลูกอ้าวมานึกขึ้นได้โบราณเขาบอกว่า มีเงินเต็มพาไม่ไม่เท่าปัญญาเต็มพุงมันจริงๆของคนโบราณนะ เพราะความรู้ไปเรียนแค่สิบนาทีตรงนี้ผมมาเอามาเล่นพันไม้ตัวนี้มาเล่นพันไม้ขยายพันไม้ขยายทุกอย่างเลยบ้าขยายเลยผมตัวนี้ก็ได้พันอะไรมาขยายขยายขยายช่วงนั้นนะ พอขยายเสร็จคนมาเห็นก็ขอซื้อคนมาเห็นขอซื้อเอากลับเป็นเงิน <laughs> พอมีเงิน พอมีเงินหมุนแล้วทีนี้ใครก็ขอซื้อตอนนี้ผมก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรมั่งสวนข้างในผมก็ปลูกกล้วยนะข้างในไม่มีนะยี่สิบห้าไร่ข้างใน เสร็จแล้ว เออ ชมรมหมอยาก็เลยบอกว่า พ่อศรีเทพไปเรียนไปเรียนเภสัชดีไหม เพราะพ่อศรีเทพเนี่ย หายเพราะยาสมุนไพรนะ สมควรที่ไปเรียนเภสัชผมบอกไปเรียนได้ไงผมไม่เรียนหนังสือ เขียนหนังสือก็ไม่เป็น ทีแล้วเขาบอกไม่จำเป็นหรอกเขาบอกจำต้นไม้ให้ได้ก็แล้วกัน เพราะพ่อศรีเทพเนี่ยค่อนข้างจะสนใจแล้วก็จำต้นไม้ได้เก่งเนาะ ผมเลยเอ้าอย่างนั้นก็ลองลองไปสมัครดู ไปสมัครที่ ยโสเนี่ยเขาก็ไม่เอาเงินหรอก เขาสงสารเขาบอกไม่เอาเงินหรอก ก็เลยไปสมัครสมัครแต่มาเรียนเองนะก็สอนไม่เป็น ลูกยังน้อยเราสอนบ่เป็น สมัยสมัยเล่าเราไปสอบแล้วแล้วเลยนะ สอบมาขายมาขายของถูกๆแล้ว เสร็จแล้วก็ มาเรียนอยู่ปีหนึ่งไปสอบ ผมไปสอบปีแรกนี่ สอบไม่เป็น เห็นก็สอบสอบกันนี่ว่าสอบยังไงผมก็สอบไม่เป็น พอดีคนคนคุมข้อสอบเขาก็เลยเชิญมาหาเขาบอกเอาพ่อทำไมไม่สอบล่ะเอาเขาสอบเลยเหรอเนี่ยสอบยังไงอ่ะเขาก็ดูดูที่ข้อไหนมันถูกมันผิดเรียนมายังไงก็บอกไม่ได้เรียนนะ แต่คิดอยากมาสอบ เสร็จแล้วก็เลยบอกวิธีสอบ ผมเลยบอกว่าอ่ะปีหน้าคงได้เนาะรู้วิธีสอบ ก็ไม่กลับมาศึกษาอีกทีนึง พอปีหน้าก็เลยไปสอบก็เลยผ่านข้อสอบนะ แต่ภาคปฏิบัติสิ ต้นไม้เราไม่เคยรู้จักเลย ก็เลยใช้ความพยายาม ไม่รู้จักแล้วทำไง เขาชมรมหมอยาเวลาประชุมเนาะ เวลาประชุมเนี่ยผมก็พยายามถามอ่ะไอ้ต้นอันนี้มันต้นอะไรใช้ทำยาอะไรไปรักษาโรคอะไรพยายามถามเสร็จแล้วผมก็ไปหาขุดมาปลูกเอาไว้ปลูกไว้อย่างเงี้ย ปลูกแล้วก็เขียนชื่อติดเอาไว้เวลารดน้ำเราก็อ่านไปด้วยจำไปด้วยอ่านไปด้วยค่อยอ่านไปก็จำไป ค่อยอ่านไปก็จำไปนะ ก็เลยไปสอบ ไปสอบภาคปฏิบัติ ปฏิบัติสอบอยู่ห้าปีอะไรเงี้ยผ่าน <laughs> เพราะเราไม่รู้ต้นไม้ สอบอยู่ห้าปีถึงจะผ่าน พอผ่านเสร็จแล้ว เขาบอกว่าทำไมไม่ไปเปิดร้านขายยาไม่เปิดร้านขายยาสมุนไพรอะไรก็บอกไม่เปิดนะ เพราะอะไรเพราะ เรามันหายเพราะสมุนไพร ชีวิตเราก็ทิ้งไปแล้วตายไปแล้ว พอเราหายเพราะสมุนไพรเราพยายามศึกษาถ้าไปสอนให้คนอื่นเนี่ยเขารู้จักใช้สมุนไพรเท่านั้นเองให้ชาวบ้านเนี่ยรู้จักพึ่งตัวเองได้เท่านั้นเอง มีหนทางไหนที่จะ มีโอกาสที่จะสอนชาวบ้าน เพราะเรารู้ว่าต้นนั้นมันเป็นรักษาโรคนี้ต้นนั้นใช้ประโยชน์แบบนี้แบบนั้นอย่างนั้น เสร็จแล้วก็ได้มีโอกาส ได้เงินกองทุนซิปมาเสียก่อนนะ ก็เลยมาเปิดอบรมที่เนี่ย อบรมอยู่สองเดือน ก็มี มีการอบสมุนไพรมีการนวดมีการ กินอาหารมังสวิรัติอยู่ที่เนี่ย เสร็จแล้วก็ทำทำไปผมคิดว่า คนเราต้องเกิดมาพักเดียวก็ตาย จะแสวงหามันทำไม ก็เลยค่อยปลูกไปทีละอย่างสองอย่างปลูกของกินปลูกเพราะได้กินน่ะ ปลูกเล่นๆน่ะ ผมไม่ทำจริงๆแล้วทำจริงๆเราตายไปทีนึงแล้วไม่เอาแล้ว ทำเล่นๆดีกว่า พอทำเล่นๆขึ้นมานี่ครับปลูกนั้นมันได้ได้อะไรมาก็ปลูก พอไปเห็นอะไรพันธุ์ดีๆก็ขอเข้ามาต้นหนึ่งหรือขอซื้อต้นหนึ่งมาก็มาขยายพันธุ์เอง นะพอปลูกต้นไม้ตัวนี้กลายเป็นผีสิงว่ะเห็นต้นไม้ มันมันเป็นโรคติดต้นไม้คล้ายๆก็ติดการพนันอย่างนั้นเนี่ย ผมเห็นต้นไม้ที่ไหนพันธุ์ใหม่ๆพันธุ์ดีๆก็ขอซื้อเข้ามามาขยายพันธุ์ เสร็จแล้วก็ขยายพันธุ์เสร็จแล้วก็คนมาเห็นก็ขอซื้อก็ขายไปขอซื้อขายไปในราคาถูกๆกันแหละแล้วก็ไม่ขายแพง แบ่งให้ชาวบ้านไปปลูกด้วย เมื่อก่อนผมก็ ที่แรกผมก็ปลูกกล้วยนะปลูกกล้วยเยอะ สวนข้างในก็ปลูกกล้วยเยอะเสร็จแล้วก็อาศัยพอได้กล้วยก็เอากล้วยไปขาย ผมขายแบบถ้าตลาดขายสิบบาทผมก็ขายแปดบาทหกบาทห้าบาท เนี่ยผมผมไม่เคยขายแพงอ่ะ ขอให้ออกไปไม่ให้ของเหลือกลับ ขายไม่หมดก็ไปแจกให้มันหมดแล้วค่อยกลับ <laughs> คนไหนเคยเคยอุดหนุนเรามากๆวันไหน เราขายไม่ออกเอาไปแจกเข้ากันนะครับ แต่ส่วนมากผมก็ก็ไม่เคยได้ขายนะ เอาของออกไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นไปเอาไปแลกกันมากกว่า เพราะสมัยก่อนผมก็ไม่มีนาจะทำมีนาอยู่แค่นี้ สมัยก่อนตรงนี้มันเป็นห้วยเป็นห้วยต่อมาจากเนี้ยผมก็ขุดขุดเมียก็ดำไปเรื่อยๆผมก็ขุด หัวหญ้าเมียก็ดำไปเรื่อยๆปีนึงก็ได้สองกระสอบสามกระสอบ ก็อยู่แค่นั้นแหละมันยังไม่มีนาทำ พอปลูกมะขามหวานได้ปลูกกล้วยได้เอาไปแลกแลกข้าวมากิน ก็ส่วนมากก็ไม่ขายอ่ะ ผมขยายพันธุ์ไม้ได้เยอะๆช่วงนั้นผมผมขยันขยายพันธุ์ไม้นะพอได้เยอะผมก็เอาใส่รถไป พอใส่รถไปเขาบอกขายต้นเท่าไหร่ผมบอกไม่ขาย ไม่ขายจะทำไงเอามาทำไมผมบอก เอาอย่างนี้ดีกว่าใครอยากจะปลูกอะไรก็เลือกเอาแต่ถ้ามีข้าวก็ขอข้าวไปกิน สักโลสองโลหรือไม่ถึงโลหรือถ้วยนึงก็ได้ แล้วแต่จะให้นะ ผมเอาไปแลกแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็ขับรถไปจอดแล้วก็นั่งคุยเอาใครอยากได้อะไรเอาไปเลย แล้วก็อยากอยากให้ข้าวก็เอาข้าวไปให้อยากมีปลาร้าก็เอาปลาร้ามาให้แล้วมีเกลือก็เอาเกลือมาให้ผม ผมไม่ไปสนหรอกแล้วแต่ใครจะเอา เสร็จแล้วเขาก็มาเลือกเอาเลือกเอาไปไปหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเนี่ยนะมาเลือกไปปลูกไปปลูกไปปลูกขากลับ โอ้โหข้าวเต็มรถเอากลับไม่ไหวอ่ะ เพราะเราไม่เราไม่บอกว่าต้นนั้นเอาข้าวเท่านี้ต้นนี้เอาข้าวเท่านั้นเราไม่บอกนะแล้วแต่เขาจะให้ อย่างมะขามหวานของผมเนี่ยมะขามหวานผมมะขามหวานมันออกมามาก เมื่อมากผมก็ไปเยี่ยมญาติตรงนั้นมั่งตรงไปร้อยเอ็ดมั่งไปบ้านไผ่นะ มันมีพี่น้องอยู่ที่นั่นนะ พอไปทีผมได้มะขามหวานผมก็ใส่รถไป เขามาถามซื้อผมก็ไม่ขาย ผมบอกว่ามาทำไมไม่ขายเอามาฝาก ฝากพี่ฝากน้อง ฝากคนนั้นมั่งฝากคนนี้มั่งไปเยี่ยมคนนั้นก็เอาไปฝากไปเยี่ยมคนนี้เอาไปฝากแต่ขากลับเอาข้าวกลับไม่ไหวอีกเหมือนกัน นี่ ผมก็เลยคิดว่าโอ้ ไอ้ที่เขาไปหาไปหาแลกตามหมู่บ้านเขามีจำกัดนะ เขามาขามหวานหนึ่งโลต้องขอข้าวหนึ่งกระสอบอะไรทำนองนี้ผมไม่เอาผมบอกแล้วแต่จะให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเอาไปฝาก เอามันกลับได้มันกลับได้ เสร็จแล้วก็พอกลับมาถึงบ้านพอมีมีเวลาว่างแล้วก็ มีอะไรก็ปลูกไปเรากิน กล้วยแล้วก็กล้วยมาปลูกกินมะละกอแล้วก็ปลูกมะละกอก็สบายไปอย่างนึง นะครับ ไอ้ซื้อซื้อไหมมันก็มีเหมือนกันมันก็อยากบางบางนานๆเข้าก็อยากกินกับข้าวตามตลาดก็ซื้อมา แต่ก็น้อย ที่จะซื้อเราก็หาปลามาเลี้ยงหากบมาเลี้ยง เลี้ยงพอได้กินปลูกผัก พอได้กินผักธรรมชาติบ้างอะไรบ้างเนี่ย นั่นก็ผักเม็ดผักติ้วผักอะไรก็ปลูก แซมเอาไว้อย่างนี้ครับพอถึงเวลาเราเก็บธรรมชาติกินเราไม่กินสารเคมี พอเลิกจากสารเคมี เอ่อ ที่ที่หมอรักษาผมเขาบอกว่า ยี่สิบปีอะ สารพิษในร่างกายถึงจะหมด ถ้าไม่เพิ่มนะ ถ้าเพิ่มมันก็ไม่หมด ผมเลยพยายามพยายามที่สุดนะเลิกแม้กระทั่งไอ้ผงชูรสอันนี้
อืมบ่เฮ้ยนี่พ่อเรื่องบ่ใช้สารเคมีบัดนี้ก็พ่อพาย่างเฮ็ดปุ๋ยหมักชีวภาพตัวนี้
อืม อ๋อปุ๋ยหมัก ก็เลย
ไปย่างเบิ่งสถานที่เพิ่น
นั่นแหละได้ได้ไปหัดทำปุ๋ยหมักที่วัดสวนธรรมมา ก็เลยเนี่ยพอพอเขามาเห็นรูปแบบสมัยก่อนก็ยังยังไม่เคยมีใครปลูกอย่างนี้เนาะ เขา เขามาเห็นรูปแบบเขาเลยบอกเอ๊ะสถานตรงนี้มันน่าจะมันน่าจะจัดเป็นที่อบรมได้นะ ไอ้กระทรวงเกษตรเขามาเห็น ผมบอกว่าก็ลองพิจารณาดูเนี่ย เขาบอกที่พักมันก็มี ที่นั่งกินข้าวก็มีอะไรทำนองนี้
อันนั้นผู้ใดเฮ็ดให้
อันนี้ของกระทรวงเกษตร
เขาเฮ็ดให้เลยบ่
แต่งบมันมาทีละหน่อยก็เลยเฮ็ดอย่างสั่น ที่แรกก็เฮ็ดหลังหนึ่ง <laughs> ที่แรกมันเป็นโรงน้ำปลาเฮ็ดโรงน้ำปลาเองนั่นแหละแต่ว่าเขาก็เอางบมาให้ให้มาต่อเติม มันก็ต่อเติมมันเลยเป็นทรงนั้น มันมันงบมันบ่ทีเดียวนะ ก็เลยเฮ็ดจังซี่ขึ้นมาให้คนมาพักมานอนมาเล่นเนี่ยอย่างแนวเป็นซี่ล่ะเขาก็เลยเขาก็เลยเห็นรูปแบบเขาบอก มันมันมันควรจะจัดอบรมเกษตรกรได้ เขาก็เลยมีโครงการเข้ามา เอ่อตั้งแต่ปี ปีอะไรปีสี่เก้า
นี่นี่เฮ็ดให้ไผเนี่ย
เห็นกระทรวงเกษตรกับไอ้กองทุน กับธกส
กองทุนหมู่บ้าน
กองทุนในกองทุนเพื่อสังคมอะไรอย่างนั้นกองทุน
พัฒนาสังคม
เกษตรกรพัฒนาเกษตรกรน่ะ กองทุนพัฒนาเกษตรกร
อ๋อกองทุนอันกองทุนของจังหวัดนะ
ก็เลย นี่ก็ประมาณประมาณปลายเดือนนั่นที่เขาพร้อมกันได้บัด ปลายเดือนนี้สงสัยสงสัยสองสองสองโครงการมันจะเข้ามามันจะอบรมไม่ได้หยุดเลยนะตอนนี้
เกษตรกร
ก็คือ เราไม่ได้ทำจริงๆเราก็ทำอย่างนี้เนี่ยจะกินแล้วก็เอามาปลูกมาปลูกไปอย่างนี้แหละ เราไม่มีจังหวะจากคนหรอก
กี่ กี่ปีครับพ่อที่ กว่าจะเป็นมาเป็นรูปเป็นร่างวันนี้
อ๋อผม ผมเริ่มปลูกจริงๆเนี่ยนะเริ่มปลูกจริงๆก็แค่ปีสี่หนึ่งนี่นะ
อืม
ครับปีสี่หนึ่งเนี่ยเริ่มปลูกมา ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจปลูกครับมีอะไรก็ปลูกไปไม่ปลูกก็ ก็ปลูกผักปลูกอะไรเป็นสมัยก่อนผมปลูกผักเยอะ ผักผักอันเนี้ยผัก ผักเอ่อแบบพวกหัวหอมกระเทียมอะไรเนี่ยปลูกปลูกส่งตลาด แต่ปลูกแบบเนี่ยแบบแบบไร้สารเคมีเนี่ยขายดีด้วย ก็หัวหัวหอมก็ไม่เคยปลูก
ถ้าจะถามถ้าจะถามว่ารายได้หลัก
เสร็จแล้ว
ที่ผ่านมาครับคืออดีตที่พ่อได้มานี่มันรายได้หลักของพ่อนี่มาจากจากอะไร
อ๋อมันมันมีหลายอย่าง อ่าที่ที่ยืนอยู่จริงๆก็มันมันกล้วยอยู่ที่สวนข้างในเนาะ
ครับ
ขายกล้วยนี่อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยเดี๋ยวมา ครั้งหนึ่งก็ไปประมาณเจ็ดแปดร้อยพันกว่าบาทเจ็ดแปดร้อยพันกว่าบาทอยู่เนี่ยก็หน้ามะขามหวานก็ขายมะขามหวานก็ขายมั่งแลกมั่งอะไรทำนองนี้
อ่าครับ
ส่วนมากมันจะแลกกันแหละมันมันไม่ได้คิดเป็นเงินหรอก
ครับ
แต่พวกมะม่วงมะม่วงไม่ได้ขายหรอกมะม่วงมะพร้าวก็ส่งตลาดมั่งอะไรมั่ง ก็ ก็มีรายได้อยู่อาศัยสมุนไพรมั่ง สมุนไพรเราแปรรูปมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาออกไปจัดบูธอะไรอย่างวันนี้ก็ไปจัดไปจัดที่ พระไปลงอุโบสถ ถ้าวันไหนพระลงอุโบสถ คนก็เยอะ เพราะคนเยอะตอนนี้เราเอานี้ไปจัดด้วยไปต้มน้ำร้อนให้เขากินด้วย ต้มน้ำร้อนให้กินฟรีไง คนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุคนไปวัดก็มากินน้ำร้อนกินจนคนรู้หมดอะไรแถวนี้ ถ้าถ้ามีงานตรงไหนต้องมีต้องต้องมีผมไปต้มน้ำร้อนอะไร
ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้ว